วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะที่เชียงคาน เดี๋ยวเราจะไปดูพรุ่งนี้เขามีงานกฐินกันนะ วันนี้เราเข้าไปดูกันก่อนครับ
เพราะมาก
เพลงเพราะมากใช่ไหม
เตอร์ถามว่าเพลงอะไร
เออเพลงเขาเรียกว่าเพลงหมอลำ หมอหมอลำรู้จักหมอลำปะ
อยากเต้นใช่ไหม
ใช่อยู่
โอ้ยตรงนี้นี่จอดสบายเลยอะ
ฟ้า ทำไมเองไม่เข้ามา
ไม่รู้ไง
ดูดิ
เออโล่ง
ตรงนั้นก็ขึ้นอีก
เออ
ขึ้นขึ้นแต่
โอ้โหเพลงมันนะ
บันได
เออ ฮะ นี่ พุทธบาท
มีเงาชัดเลย
สนุกไปป่ะเพลง
ฟ้ากำลังจะฉันไม่ใช่เหรอ
ฮะ อะไรนะ
ฟ้ากำลังจะฉัน กรอบ
นี่มาม้าไหว้พระแล้ว ไอตัวแสบ อ่ะหนูต้องมาตั้งกราบตรงนี้ก่อนลูกนะครับ ตั้งกราบ กราบสามครั้ง กราบ กราบ กราบเก่งมากเลย ไหวไหม แข็งแรง สามอันเลย ไปมาซื้ออาหารกระต่ายด้วย กินอะไรอยู่วะกินอะไรอยู่ครับกินอะไรอยู่ครับ กินอะไรอยู่ครับชอบกินอะไรนะครับ หมูแพงซักเกอร์ครับหลายตัวเลยครับ ระวังกระต่ายออกมา
ปิดประตูด้วย
<laughs> นี่เป็นบ้านกระต่ายหมู่บ้านกระต่ายใช่ไหมเตอร์ เราเดินตรงนู้นน่ะเดินตรงริมนั่นก็ได้ทางเดินง่ายๆเลย อ่ะเดินข้ามกระต่ายไปดูสิกระต่ายจะดุเราไหม สวัสดีกินอะไรกันอยู่ กินอะไรกันอยู่ เฮ้ยกระต่ายเต็มเลยเตอร์ นี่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  โหตรงนั้นมีบ้านกระต่ายมีชิงช้าด้วยเตอร์ มีกระต่ายเต็มเลย กินอะไรกัน
สนใจกระต่ายเลย
ทำไมมันจะหมู งำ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  สวัสดีครับ กินนี่ไหมครับ ข้าวหมู งับงับงับเอามาสิ โอ้ยหมูยักษ์โอ้โหอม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 อร่อยมากเลยอร่อยมากเลยโอ้โหดูเขี้ยวมันดิมาหมูป่า แต่กินน้ำอิ่มแล้วใช่ไหม เขาใจดีเขาไม่ลุกไปไหนด้วยซ้ำไปเนี่ยมา โอ้โห
เพราะว่าเขาลุกไหวไหม
ไม่ไหวหรอกมั้ง ลองเทียบดูกับตัวเตอร์ เฮ้ยลองอยู่ใกล้ๆสิ ถ่ายรูปกับหมูไหม หืม ถ่ายรูปกับหมูไหม
ตรงนี้คืออ่างปกติ
เออ
อย่างเงี้ย มุมสวย
ฮะ เราก็มาถึงที่อำเภอศรีเชียงใหม่ เนื่องจากเราจะไปหนองคายแล้ววันนี้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ทำให้ที่พักที่หนองคายอ่ะ วันนี้เต็มเกือบหมดเลยที่เหลืออยู่ก็จะแพงๆมากเลยราคาแพงมากสี่ห้าพัน ก็เลยได้ที่พักที่อำเภอศรีเชียงใหม่เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาท ห้องดีมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นเลยทำไมถึงมานอนที่นี่ครับ
ที่พักเต็มหมดเลย
ที่ไหน
ที่หนองคายอ่ะ
เออที่นี่เป็นไงมั่ง
ดีมากเออเดี๋ยวจะมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อืม
คุณป้าบอกว่าเอาจักรยานขี่ไปริมโขงได้เลยนะ
เหรอ
เอามีตั้งหลายคันเอาคันไหนก็เอาไปเลย
อ่ะพาไปดูหน่อยดิ
ไปเลย
นี่จักรยานให้เช่าเหรอครับคิดยังไงครับจักรยาน ฮะ ปั่นได้เลยใจดีมากเลยที่นี่ นี่จักรยานมีหลายคัน
ปั่นแบบ
ลองคันใหญ่ๆแล้วเตอร์นั่งได้ด้วยเออ
สบายสบาย
นี่นี่นี่อันนี้เลยเนี่ย นี่ตอนนี้เรามาถึงอำเภอศรีเชียงใหม่ใช่ไหมหมา
ใช่แล้ว
แล้วก็มาปั่นจักรยานกันเนาะ สองคน
ออกมาซ่าเลย
เออจ้าเลยฝั่งนู้นอะไรรู้ไหม
เวียงจันทน์
ฝั่งเวียงจันทร์ใช่ไหม
เวียงจันทน์แล้วหนูเต๋อเวียงจันทน์แล้ว
เออ
เมืองจันทร์จากประเทศลาว
ใช่
เสียงดังมากเลยเขามีงานมั้ง
เออ วันนี้เขามีงานนะที่วัด ตรงนั้นก็จะเป็นสนามบินนะที่เราเห็นอยู่ เดี๋ยวเราก็จะปั่นจักรยานกลับไปนะ เพราะว่าเราจะปั่นไปสนามเด็กเล่นคงไม่ไหวประมาณสองโลครึ่ง เออเดี๋ยวเราจะปั่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องไปแล้วกันนะครับ นี่ ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะภารกิจเราวันนี้ใช่ไหมออกมา หาสนามเด็กเล่นให้น้องเตอร์เตอร์ได้แล้ว
โอ้ยถ้าไม่หานะ
เออ
ไปแล้ว
ไปแล้วลงไปแล้วไป ตรงนี้ก็มีนะไปดูดูนู้นกันป่ะพญานาค
ไปบอกลูกก่อน
นี่ลงไปดูข้างล่างป่ะตรงนี้มีป้าย
ไปถึงที่บอก
ฝั่งนู้นก็อย่างที่บอกนะเวียงจันทร์ โอ้ เห็นป่ะ อยู่ตรงนู้นพญานาคองค์ใหญ่มากเลยอะ จะไปดูได้ไหมเนี่ยห่วงก็ห่วงน้องวอเตอร์นะ วอเตอร์อยู่คนเดียวตรงนี้
ห่วงไหมอ่ะ
ก็ห่วงดิ
หรือไง หรือจะรอ
จะรอก่อนไหม
รอเดี๋ยวจะมืด
เออ น้องๆ ไปแล้วไอคนนี้เหมือนไอติม
อยากกินโจ๊กอยากกินโจ๊กอยากกินโจ๊ก
ทำอะไรมามา
รอกินจิ้มจุ่มหมูกระทะกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เราไม่อยากกินจิ้มจุ่มหมูกัน
ชื่อร้านแม่มาลี
ชื่ออะไรนะ
แม่มาลี
แม่มะลิชื่อเหมือนแม่มึงเลยเอ้ยไม่ใช่
ที่เหมือนแม่เชอรี่
เดี๋ยวจะรอ
เดี๋ยวมามาจะอ่านให้ฟังว่าเขามีเมนูอะไรบ้าง
เออหมูกระทะ
อยากกินจิ้มจุ่มใช่ไหม
จิ้มจุ่มนี่ซื้อห้าฟรีหนึ่งใช่ไหมหมูกระทะชุดละร้อยห้าสิบ
อ่า
โอเคมาเอามาสองอย่างเลยมา
อยากกินจิ้มจุ่มแล้ว
อ่าจิ้มจุ่ม เออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวสั่งให้ลูก
เอาหมูกระทะชุดรวมหนึ่งนะ
เด้ ตัวอะไรมาเนี่ย เหมียว
เมียว
เนี่ย
เมียว
จิ้มจุ่มเอาเป็นน่องลายใช่ไหม
ใช่
โอเคหนึ่งนะ
อืม
เมียวอุ้ยขังมาโดน
สั่งเลยสั่งเลย
ครึ่งครึ่งนะ
อะไรเนี่ย
น้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มเนี่ยทำเองใช่ไหม มาเลือกถูกไหมเนี่ย
น้ำจิ้มแบบ
มาก็จะใส่ให้แค่แบบ
นี่อะไร
เนื้อย่างอันนี้เป็นเนื้อย่าง อันนี้น้ำจิ้มเนื้อย่าง อันนั้นเหมือนแจ่วปะ
เออ
อืม
จะมี
ป้าเอาซีฟู้ดหรือเอาอย่างเงี้ย
เอามาอย่างละอันก็ได้ กินด้วยกันไหมน้ำจิ้ม ป้าเลือกไม่ถูกป้ายังไม่ลองชิมเลยไม่รู้น้ำจิ้มเป็นไง โอเคมาทำอันนี้ก็กินเรียบร้อยแล้วรอ มาทำ
จะเสียงดังหน่อยนะ
เออ มันเข้ากันไหมเนี่ยตอนนี้ลิเวอร์พูลเตะนะ อันนี้ก็มีน้ำจิ้มอันนี้อันนี้น้ำจิ้มอะไรนะ
เรียกว่าน่าจะเป็นอ่าขี้เพี้ย
ขี้เพี้ยอันนี้น้ำจิ้มแบบ
เนื้อย่างสุกี้ธรรมดาเลย
เนื้อย่าง ที่ธรรมดาอันเนี้ย
อ่าซีฟู้ด
ซีฟู้ดอันนี้
แจ่วอีสาน
เจ้าอีสาน
เป็นมะขาม
อ๋อโอเคโอเคโอเค เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
มาสิโอ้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 เอาแมว
เนี่ยดูผักมี
มีผักโอ้
หันหัว
เซตผักมาด้วย
มีเซ็ตหยอจูตอจูหมอ
เอาเอา
โค้กเท่าไหร่โค้ก
ให้ทาย
หกสิบ
ถ้าบ้านเราใช่แต่ที่นี่สามสิบ
โอ้ เดี๋ยวรอน้ำซุปหน่อย
อ่ะป๊า
อืม
มันก็ไม่รู้ว่ามีแค่อันเดียว
อ้าวมีสองอันของมามา
มาแล้วนี่
อันหัว
อ่า ว้าว อะไรหนูเป็นไร
หัวตัวเอง
เออ ย่างนะมา
ทำไมมันเป็นตัวเอง
ป้ารอกิน
เอาแหละ
อะไรลูกปูอัดลูกเดี๋ยวต้มก่อน
เอาต้มก่อนลูก
เดี๋ยวมาต้มให้ก่อน
เจอแกเอง
ไม่ต้องมือเลอะ
รอกิน
มือมันเลอะครับลูก ทิชชู่เปียกอยู่ในห้องลูก มันไปกัน
เกิดอะไรขึ้นมามา
มาไม่อิ่มอ่ะ
ไม่อิ่ม
มาสั่งมาเพิ่มอีกแล้ว ตอนแรกก็จะสั่งแค่แบบเนื้อสักถาดหนึ่งเขาบอกหกสิบมาว่ามาไม่อิ่มมาก็จะสั่งสองถาด
เพิ่มอีกแล้ว เออ
เกิดกับเต้ย
ร้อยยี่ ไม่เอาอันนี้ร้อยห้าสิบคุ้ม
เออ
เกิด
แล้วมาจะอิ่มไหมอ่ะ
เออ
เกิดกับเต้ยด้วยเต้ยอิ่ม
อืม
กินก่อนนะ
บ๊ายบาย